พูดกินเลย
โอ้ยสงสัยตัวใหญ่
เดี๋ยวปล่อยสองขันเดี๋ยวปล่อยสองขัน
ใส่ตัวใหญ่
ยายผานนะยายผานนะใส่เล็กๆนะ
ดูคัน วันนี้มันคันทะเลโดย
สี5-6 โล
อืม
พี่มิตรเก็บรัวแล้วเก็บรัวแล้วพี่มิตร
เออ
พี่เล่
สีไม่ต้องรีบร้อนสีไม่ต้องรีบร้อน
พี่เล่ เก็บคันหน้าหน่อยดิสายมาไกล
ช้าๆ
ไปนู่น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 แล้วไปนู่น
สายยายบาทนะบาทเปี้ย
เดี๋ยวให้
ไปไม่เรียก
เลยสีเดี๋ยวเสียของนะ
มันล้ามันเองมันล้ามันจะผ่อนลงมาเอง
ไปนู่นไปนู่น
เก็บได้เก็บเลยเก็บได้เก็บเลย
ผมกลัวมันจะวิ่งมางี้ไงสิ
เดี๋ยวมันย้อนมาเอง
ไม่เป็นไรหมางนี้มันก็เหนื่อยแล้ว
มานี่ก็เหนื่อยแล้วถึงนี่
เอาพี่โอรู้แล้วพี่โอรู้สึกยังไง จับช่องนี้ดิ
รู้สึกแล้วใช่ไหม
จับตรงนี้จับตรงนั้นรู้แล้วเออมือนู้นจับตรงห่างๆหน่อย
เออ
พันเบ็ดปากฮุกไว้
จับตรงใกล้ๆ
พันเบ็ด
แล้วก็ซอย
กันเลย
ปากเข็มขัด
ซอยยิกๆของพี่โอซอยยิกๆ
บอกแล้วให้ใส่เข็มขัดมาไม่ใส่มา
พี่โออ่ะ
ถ้าใจสวยโดดน้ำไม่ปั่นไหว
พี่ช้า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 อย่าฝืนมากเดี๋ยวแรงมัน
ช้า ถ้ามันแข่ง
ช้า
สวน
อย่าปั่นนะถ้ามันแข่งอย่าปั่นสีเอาวิ่งแล้ว
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันวิ่งให้มันวิ่งไปวิ่งให้มันวิ่งไป
เป็ดกี่ตัวนะเป็ดกี่ตัวนะ
วิ่งให้วิ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะอ่อน
เป็ดตัวเดียวเลย
วิ่งให้มันวิ่งไป
ไม่ต้องกดนะ
ต้องวิ่งอย่างนั้นนะ
ปล่อยไป
วิ่งให้มันวิ่งไป
เล่นให้เป็นด้วยสีเนี่ย
วิ่งให้มันวิ่งไป
เล่นสีนั่งเล่นสบายสบาย
อย่าฝืนมัน
เฮ้ยแมงกะพรุน
เฮ้ยมันเข้าเร็ววะ
เอาตากล้องถ่ายรูป
มันส่วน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 
พี่โดมหน่อย
สวนแล้ว
เชียร์กันหน่อยเอ้าเชียร์กันหน่อย
อย่าให้หย่อนนะ
เดี๋ยว
ถ้ามันหย่อนสวนก็ไป
น้องอะไรนะกุมภาพันธ์เขาจะไม่เชื่อว่ามาตกปลา
ตึงขาดเลยนะ
เออเก๋เก็บขันนี้หน่อยดิหมุนยาวเลย
เบาแล้วเนี่ยว่ะ
ปิดเสียงแล้วหมุนเลยปิดเสียงแล้วหมุนยาวเลยเดี๋ยวเล่นสีนั่นจิ
เนี่ยแล้วถ้ามันตกได้มันเกิดติดใจมาบ่อยเดือดร้อนเราอย่างเงี้ย โอ้มันจะเดือดร้อนเราเนี่ยไอ้คนเนี้ย จะเดือดร้อนมากเนี่ย
นี่แสดงว่ายังไม่เคยนะทับอะไรนะ ยังแข็ง
อาจ ถ้าไม่ได้จะเสียใจเพราะว่าผมหลอกไปซื้อเบ็ดซื้อรอบหมดไป 3,000 กว่าบาท
ตัวมองตัวแข็งๆอยู่
โอ้นี่ไงเห็นแล้ว
ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ยไม่ค่อยวิ่งเลย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่บาเล็ก อย่างดีก็
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
5-6 โล
อย่าฝืนเยอะนะอย่าฝืนเยอะ
ไม่วิ่งตัวนี้ไม่วิ่ง
อย่าฝืนเยอะอย่าฝืนเยอะ
อย่าฝืนเยอะอย่าฝืนเยอะ
ถ้ามันไปปล่อยมันไป
มัน
เฮ้ย
จะมีก๊อกซองอีกทีนะสี
ฮะนู่นอะไร
มันจะมีก๊อกซองตรงนี้
สอง
มีก๊อกสองมี
วิ่งไป
ตกลงมันอีซีหรือมันโฉม
ก๊อกสอง
ไอ้สี
อินซี
ถ้ากองสองนี่มันวิ่งได้ตั้ง20
นิ่งนิ่ง
โลนะ
สีนี่สากยังไม่รู้นะ
ไม่ใช่มันไม่ปล่อยทุ่นนะโดมไม่ปล่อยทุ่น
ปล่อยไม่ปล่อยทุ่นด้วย
แล้วทีนี้
มันเหยื่ออะไรไม่รู้เลยโดมใช้เหยื่ออะไร
เดี๋ยวมายาวๆเออ
คราวหน้าจะใส่กางเกงที่มันมีเข็มขัดไหม
มาแล้ว
หล่อนแล้วเว้ยไม่ใช่นี่วะ
เฮ้ย ไอโชมแล้วกะ
โฉม
ชมหู
โอ้ยโชมกินหน้าน้ำเว้ย
ย
ตัวใหญ่เหมือนกันเว้ย
ไม่สม ไอโชมกินหน้าน้ำอะไรวะ
ไอ้โฉม
ไม่ใช่ว่ายหน้าน้ำมันนั่น
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆช้าช้า
ช้าช้า
ช้าช้าอย่าอัดอย่าอัดอ๋อกินข้าวขอไม่เป็นไร
พอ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 อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงช้าช้าค่อยๆเนิบ
เดินถอยเดินถอยเอาเดินถอยหลังเอา
เข้ามาเข้ามา
เออเบาเบาเบา
เบาเบาหยุดก่อนหยุดก่อน
เข้าขอแล้วจะหายเข้านี่เว้ย
โอเค
เย้
โอ้โหไม่แพ้พี่โอเลยเว้ย
เซมีถึงก็เซ จับหางเลยจับหางชู จับหางลูกไก่ถ่ายรูปลูกไก่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันจับหางก่อน จับหางก่อนเดี๋ยวรีบ
กินเข้าคอเลยเนี่ยวันเนี้ย
เราจับหางก่อน
เกมแล้วทีมยาวเรามาอยู่หน้าเก่งพลิกเนี้ยอยู่พลิกเนี้ย
เอายกกันถ่ายรูปกันเลย ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวก่อนพี่โดมเดี๋ยวก่อน
นี่เอาไต่มาถ่ายด้วยจะรู้มาเรือไหน
ไม่ต้องไม่ต้อง